ทดสอบทดสอบได้ยินชัดเจนนะครับ ครับทดสอบทดสอบ โอเคชัดเจนนะครับ พร้อมนะครับครับผม ก็ กับสวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนนะครับและรวมทั้งท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับกระผมนายแพทย์สมชัยในนามของโรงพยาบาลพระรามเก้า ขออนุญาต ชี้แจงกรณีที่คุณพริศหรือคุณเพนกวินคุณภานุพงศ์หรือคุณไม้แล้วก็คุณปนัสยาหรือคุณรุ้งเข้ามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเมื่อคืนวันที่สามสิบตุลาที่ผ่านมานะครับ รายละเอียดของอาการเจ็บป่วยนะครับอันดับแรกคุณภานุพงศ์หรือคุณไม้เนี่ยครับ แจ้งว่ามีบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ มีอาการวูบหมดสติไปประมาณยี่สิบนาทีจากเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อวานนี้นะครับผู้ป่วยมีประวัติหอบหืดมาก่อน นะครับ แล้วก็แจ้งว่าหลัง จาก อาการหมดสติเนี่ย คนไข้รู้สึกปวดที่ต้นคอบ่าไหล่แล้วก็มีอาการชาตามตัวนะครับ แพทย์ตรวจพบว่ามีรอยบาดแผล หลายตำแหน่งนะครับตามร่างกาย แล้วก็มีเศษแก้วเนี่ยติดตามบาดแผลเนี่ยหลายตำแหน่งนอกจากนี้เนี่ยเรายังพบว่ามีอาการอ่อนเพลียนะครับ เราให้การรักษาบาดแผล ตามความรุนแรงของโรคนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจหาสาเหตุของอาการวูบหมดสติ นะครับระหว่างนี้ คนไข้จะต้องได้รับการดูแลหรือว่าติดตามอาการทางสมองเนี่ยอย่างใกล้ชิด คาดว่าคงใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง นะครับ คนที่สองก็คือคุณพริศหรือคุณเพนกวินนะครับ คุณพริศ มีประวัติเป็นโรคหอบหืดมาก่อนนะครับแล้วก็เบื้องต้นที่แพทย์ตรวจเราตรวจพบว่ามีบาดแผลกระจายตามร่างกายแล้วก็แขนขาเนี่ยหลายตำแหน่งรวมทั้งพบว่ามีเศษแก้วในบาดแผลเนี่ยบางแห่ง นะครับ แพทย์ได้ให้การรักษาทำความสะอาดแผลดูแลแผล ตามความรุนแรงของแผลนะครับแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะ ส่วนอาการอื่นๆยังไม่ปรากฏนะครับ รายที่สามคือคุณปนัสยาหรือคุณรุ้งนะครับ มีอาการอ่อนเพลียมากนะครับจากการประเมินของแพทย์ เราคิดว่าคนไข้มีอาการอ่อนเพลียจากการขาดสารน้ำค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ขาดการพักผ่อนมาเป็นเวลานาน นะครับแล้วก็มีตรวจพบบาดแผลที่เท้าเนี่ยสองแห่ง แพทย์ให้การดูแลรักษาเบื้องต้นเรื่องบาดแผลที่เท้าแล้วก็ให้สารน้ำให้น้ำเกลือนะครับคาดว่าน่าจะใช้เวลาอย่าง เบื้องต้นนี่ก็ประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ทั้งหมดนี้คืออาการเบื้องต้นที่ เราตรวจพบแล้วก็เรียนให้ท่านผู้สื่อข่าวทราบ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลขอแถลง ถึง แนวแนวทางและก็นโยบายในการดูแลผู้ป่วย เราในฐานะที่เป็นโรงพยาบาล และเป็นแพทย์ เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลผู้ป่วยทุกคน ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกความเชื่อโดยไม่มีอคติทั้งนี้ ทั้งหมดเป็นไปตามจรรยาบรรณทางการแพทย์ นะครับ ซึ่งในกรณีของคุณพริตคุณเพนกวิน คุณพานุพงศ์หรือคุณไม้หรือคุณปนัสยาหรือคุณรุ้งก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าคนไข้ทั้งสามเนี่ย มีอาการอ่อนเพลียเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากจะเรียนขออนุญาตฝากเรียน ไปยังท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะขอความกรุณาว่างดการเข้ามาเยี่ยม ด้วยตัวเองนะครับถ้าหากจะส่งกำลังใจหรือส่งการเยี่ยมมาทางโซเชียลน่าจะช่วยทำให้คนไข้เนี่ย ได้รับสารแล้วก็ขณะเดียวกัน คนไข้ก็จะได้พักผ่อนเต็มที่แล้วครับอาการเจ็บป่วยก็จะได้หายเร็วขึ้น นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้ป่วยจึงมารักษาที่โรงพยาบาลพระรามเก้า นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เป็นความประสงค์ของผู้ป่วยเองนะครับซึ่งได้รับการประสานงานมาจากคุณหมอทศพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณหมอทศพรเองเนี่ยก็เป็นคนไข้ประจำของโรงพยาบาลพระรามเก้าเรามาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับหลายสิบปี นะครับ คุณหมอมีความเชื่อมั่น ในความสามารถของโรงพยาบาลพระรามเก้า จึงได้แนะนำแล้วก็ประสานงานให้คนไข้ทั้งสามเนี่ยเดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ขอบคุณมากครับ
เบื้องต้นพบว่าแกนนำมีความเครียด อยู่บ้างไหมครับ
เอ่อ อาการ ทั้งหมดที่ที่เราตรวจพบเบื้องต้นก็คืออาการที่หมอแถลงไปสักครู่นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดมากไปกว่านี้เนี่ย ผมยังไม่ได้รับอนุญาตจากคนไข้เองให้แถลงอาการโดยเฉพาะอาการทางด้านจิตใจเนี่ย คนไข้ยังไม่ประสงค์ที่จะให้เราแถลงนะครับเพราะนั้นต้องขออนุญาตนิดหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยที่จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ก็ได้แต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราก็ แถลงหรือว่าแจ้งข่าว เพิ่มเติมภายหลังนะครับ
ก่อนหน้านี้มีผู้ป่วยบอกว่าถูกบีบคอเนี่ยตอนนี้เราสามารถพบไหมว่ามีการบีบคอจริงๆ
คุณหมอคะเรียนถาม
การตรวจร่างกายก็เป็นไปตามที่หมอแถลงเมื่อสักครู่นี้นะครับนะครับก็คือเป็นแค่ บาดแผลเป็นรอยถลอกตามร่างกายหลายจุด แล้วก็ผู้ป่วยก็แจ้งว่ามีอาการปวด ปวดตึงที่ต้นคอมากบ่าไหล่แล้วก็มีอาการชานะครับส่วนรายละเอียดมากไปกว่านี้คงจะต้องมีการตรวจติดตามเพิ่มเติม นะครับถ้าหากว่าคนไข้ต้องการที่จะแถลงอะไรเพิ่มเติม เอ่อ เราจะแจ้งเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับ
ตั้งตั้งแต่ช่วงเช้ามีภาพปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปถึงเตียงผู้ป่วยเลยเนี่ยทางโรงพยาบาลมีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่หรือว่าพอจะชี้แจงได้ไหมฮะว่าภาพนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เอ่อผมเรื่องนี้ผมขออนุญาต ที่จะไม่แถลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่นะครับ เอ่อเราทราบแต่ว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในการดูแลของเราเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยไม่มีปัญหาครับ
ตามระเบียบของโรงพยาบาลหากจะมีการจับกุมผู้ต้องหาภายในโรงพยาบาลนี่ต้องผ่านการอนุมัติจากแพทย์ก่อนหรือเปล่าครับผม
คือ เจ้าหน้าที่จะต้องประสานกับโรงพยาบาลก่อนครับ นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ย เราก็ทำอย่างนี้กันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
แต่แปลว่าต่อจากนี้จะไม่มีเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาอะไรทำนองนั้นอีกแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อเรื่องนี้ผมคงไม่สามารถตอบแทนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับเพราะเป็นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่หรือเรื่องทางกฎหมายแต่ถ้าเป็นเรื่องในการดูแลรักษาพยาบาลเนี่ยผมสามารถตอบได้และเราก็ดูแล อย่างเต็มที่อย่างที่เรียนท่านผู้สื่อข่าวทั้งหลาย
แสดงว่าในบางเรื่องถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาคุยกับทางโรงพยาบาลก็สามารถเข้าไปอีกได้ใช่ไหมฮะ ในบางเรื่อง
ครับผมนั่นคงเป็นประเด็นทางกฎหมายถ้าหากว่ากฎหมายเนี่ยระบุมาอย่างนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือซึ่งทางฝ่ายกฎหมายของเราก็จะเป็นคนประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งครับ
อาการของทั้งสามคนเนี่ยนะจะจะกลับมาเป็นปกติ หรือว่าแบบแข็งแรงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณกี่วันนะ
ครับก็อย่างที่หมอแถลงไปเบื้องต้นนะครับคือจากการประเมินเบื้องต้น อาการบาดเจ็บภายนอกที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันก็น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมากไปกว่านี้หรือเปล่า
ขั้นตอนที่จะตรวจเพิ่มเติมจะจะมีอะไรอีกไหมฮะโดยเฉพาะประเด็นที่สังคมสงสัยว่าอาจจะมีการทำร้ายตัวบุคคลทั้งสามที่เข้ามารักษาตัวก่อนหน้านี้ครับ
ครับเอ่อเรื่องนี้ ผู้ป่วยก็ได้แจ้งนะครับแจ้งประวัติให้แพทย์ทราบตั้งแต่ต้นนะครับเรื่องเรื่องการทำร้ายร่างกายเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลก็ดำเนินการเหมือนกับคนไข้ที่มี คดีประทุษร้ายทั่วๆไปนะครับเรามีนิติ นิติแพทย์ที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยในเรื่องนี้เนี่ยโดยเฉพาะอยู่แล้วครับรายละเอียดคงเป็นเรื่องของนิติแพทย์
แสดงว่าบาดแผลที่ทางแพทย์ตรวจพบที่เป็นรอยถลอกรอยฟกช้ำเนี่ยเป็นเกิดจากการทำร้ายร่างกายเหรอครับ
เอ่อเรื่องนี้ผมคงไม่สามารถสรุปได้นะครับเราแจ้งได้เพียงแต่ว่าเราตรวจพบอะไรบ้างนะครับส่วนสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั่นเป็นเรื่องที่ทางนิติแพทย์จะช่วยจัดการ ต่อไปตามขั้นตอน
คุณหมอคะกรณีเมื่อเช้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาได้มีการประสานกับทางโรงพยาบาลไหมคะ
ครับเรามีการประสานกันตามปกติครับ
ตอนนี้คนไข้มีร้องขออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คนไข้ต้องการการพักผ่อนเท่านั้นครับทั้งสามคนดูอ่อนเพลียมากเลยเพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอความ ร่วมมือนะครับทั้งจากท่านผู้สื่อข่าวทั้งหลายแล้วก็ ประชาชนที่ที่ต้องการมาให้กำลังใจถ้าเป็นไปได้นะครับ เราสามารถให้กำลังใจกันทางโซเชียลเนี่ยได้นะครับแล้วเพื่อให้ คนไข้ทั้งสามเนี่ยได้มีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่เขาจะได้ฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยของเขาได้เร็วที่สุด
เรียนถามเพิ่มเติมนะตอนนี้มีบุคคล ในทางการเมืองอะไรแสดงความจำนงที่จะขอเข้าเยี่ยมหรือว่ากระทั่งขอแสดงความเจตจำนงในการดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างยังไงบ้างครับมียัง
ในเบื้องต้นนี่ ในเบื้องต้นเนี่ย ผู้ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเข้ารับการรักษาครั้งนี้เนี่ยยังเป็นตัวผู้ป่วยเองนะครับยังยังยังไม่มี ความคืบหน้าเรื่องนี้
ในเรื่องการรักษาความปลอดภัยที่บริเวณห้องของผู้ป่วยฮะจะเหมือนคนป่วยคนอื่นๆหรือว่าต้องเข้มงวดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับเรา เราดูแล คนไข้เนี่ย ตามเหตุนะครับอย่างกรณีนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยดูแลความปลอดภัยของคนไข้ของเราด้วยนะครับส่วนเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องการดูแลตามขั้นตอนทางกฎหมายซึ่งอันนี้เราไม่ทราบนะครับแต่ว่ามีการประสานงานกัน
แสดงว่าตอนนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูแลอยู่บริเวณหน้าห้องผู้ป่วยด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อมีมีครับมีมีกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลผู้ป่วยทั้งสามอยู่จริงครับ
เป็นกำลังเป็นกำลังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหรือว่าเป็นของตำรวจครับ
ใช่ครับ ทั้งสองครับ
คุณคุณหมอครับคือตอนนี้ทางโรงพยาบาลคือมองว่าหากมีคนที่มาให้กำลังใจอย่างเงี้ยคือมันมันยังไม่เหมาะใช่ไหมหรือว่าจะจะยังไง
ครับคือคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอ่อเราอยากให้คนไข้เนี่ยได้มีเวลาพักผ่อนเนี่ยเต็มที่นะครับและขณะเดียวกันเองเนี่ยการที่ถ้าหากว่าขออนุญาตใช้คำว่าแฟนคลับเลยก็แล้วกันนะครับถ้าแฟนคลับเนี่ยจะเข้ามาเยี่ยมกันทีละเยอะๆเลยเนี่ย หนึ่งก็คือตัวคนไข้เองเนี่ยก็คงจะไม่ได้พักผ่อนนะครับและอันที่สองเองเนี่ยก็ต้องโรงพยาบาลก็ต้องขอความเห็นใจด้วยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลคนไข้หนักคนไข้ที่ป่วยมากเป็นโรคซับซ้อนนะครับเช่นคนไข้เปลี่ยนไต คนไข้ผ่าตัดหัวใจนะครับคนไข้ป่วยหนักซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเนี่ยที่ค่อนข้าง ยุ่งยากซับซ้อนนะครับคนไข้เหล่านี้ก็ต้องการการพักผ่อนและต้องการ สมาธิจากเจ้าหน้าที่ของเราถ้าหากว่าเราจะต้องมาคอย take care บรรดาแฟนคลับจำนวนมากขนาดนี้ผมเกรงว่าจะทำให้คนไข้ของเราเนี่ยได้รับการดูแลเนี่ยไม่เพียงพอซึ่งอาจจะมีผลต่อการรักษาของเขานะครับจึงอยากจะขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของตัวคนไข้เองด้วยนะครับว่าคนไข้เนี่ยอยากจะพักผ่อน
รวมรวมถึงพื้นที่ด้านนอกโรงพยาบาลรอบๆด้วยไหมครับถ้าเกิดว่าจะมีการปักหลัก
ส่วนที่อยู่นอกโรงพยาบาลเราคงไม่สามารถที่จะให้ความเห็นได้ครับเพราะว่ามันพ้น มันพ้นอำนาจหน้าที่ในการดูแลของของเราแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเอ่อคือทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะ เรียนฝากผ่านท่านผู้สื่อข่าวทั้งหลายไปนะครับว่าเอ่อช่วยกรุณาคิดถึง คือคือ ประโยชน์ของคนไข้นะครับการที่เขาได้พักผ่อนเขาน่าจะหายหรือว่าฟื้นตัวจากความเจ็บปวดครั้งนี้เนี่ยได้เร็วกว่านะครับการให้กำลังใจเราน่าจะสามารถทำได้หลายช่องทาง
ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยแสดงความจำนงในการออกโรงพยาบาลก่อนที่แพ ทย์จะ ประเมินนะครับ สามารถทำได้ไหมครับ
เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยอยู่แล้วครับคนไข้สามารถปฏิเสธการรักษาแล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลไปตอนนี้เลยก็ยังได้นะครับอันนั้นเป็นสิทธิ์พื้นฐานของคนไข้อยู่แล้ว
นอกจากญาติแล้วตอนนี้ยังมีทนายที่คอยเอ่ออยู่กับคนไข้อย่างใกล้ชิดด้วยหรือเปล่า
เออ เรื่องจำนวนคนหรือว่ามีใครอยู่บ้างเนี่ยผมผมขออนุญาตที่จะไม่ชี้แจงนะครับเพราะว่าทาง ทางคนไข้ทั้งสามเนี่ยต้องการให้ผมชี้แจงเพียงเท่านี้เท่านั้นเองจริงๆครับนะฮะ ผม ผมขออนุญาตเรียนอีกอย่างนี้อีกนิดหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมี press release เนี่ยแจก ท่านผู้สื่อข่าว ทุกสำนักข่าวนะครับซึ่งสามารถขอเพิ่มเติมได้ทุกเมื่อนะครับไม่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 ต้องกังวลครับรายเรามีรายละเอียดแจกแน่ๆเลยครับ ครับ ถ้างั้นก็กราบขอบพระคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านครับขอบพระคุณครับ